สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีอีกครั้งหนึ่งของวันนี้ ดีใจกับคนที่ถูกหวยนะครับเว้าตามตรงเลยพี่น้อง งวดนี้เนี่ย เป็นอะไรที่ผมลุ้นมากๆครับ ผมบอกไว้ก่อนว่าบางคนบอกว่าอาจารย์มันหลายตัวค่ะ ดวงไผ่ดวงมั่นพี่น้อง ไม่มีอาจารย์ไหนให้หางเดียวหรอกโอ้ยผมก็ไม่ได้แบบว่า ทุกคนผมจะเล่าให้ฟัง ผมให้แนวทางเนี่ยผมก็ไม่ได้แบบว่า จะไปรู้หมดขนาดนั้นว่าเลขจะออกตัวนั้นตัวนี้นึกออกไหม มันก็คือจินตนาการทุกคน ถ้าพูดในเชิงวิทยาศาสตร์ก็คือ มันก็คือจินตนาการมันคือหลักความความน่าจะเป็น มันคือการมโนว่าปู่มาบอก มันคือการมโนจิตมโนภาพว่ามันจะออกตัวนี้
เออลำโพง
ถ้าเกิดว่าผมแบบมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าออกตัวนี้ล้านเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย
คนน่ะถามว่า
ผมอ่ะบ่มานั่งขายของบ่มานั่งแพ็คของปานนี้ผมซื้อเลขอย่างเดียวแต่ละมือแต่ละเว้นน่ะ
เนาะ
โอ้โหถ้าให้แม่นขนาดนี้ก็ให้หางเดียวไปเลยสิให้ตัวเดียวเน้นๆไปเลยถ้ามันบ่ถือเดี๋ยวเจ้าก็ว่าคือเก่าล่ะ ผมก็ว่าคำว่าบ่ถือก็ว่าคือเก่า แต่ว่าผมจะเล่าให้ฟังว่าที่มาที่ไปของเลขผมอะมันไม่ได้มาจากความมั่นใจหรอกมันว่าจะถูกมันมาจากแบบว่า ถ้าพูดตามหลักวิทยาศาสตร์นะผมก็นั่งอยู่เฉยๆแล้วผมก็คิดแล้วผมก็มองเห็นว่ามองเห็นอยู่กลางหน้าผากผมเนี่ยอยู่ข้างสายจออยู่ข้างหน้าผมเนี่ยว่าเออเลขมันจะออกตัวนี้เว้ยเนี่ยโอ้เลขตัวนี้มันมาเว้ยเออเฮ้ยเลขตัวนี้มันเหมือนได้ยินว่าเพื่อนบอกตัวนี้เว้ยอะไรอย่างเงี้ยคิดไปเองคันว่าหลักวิทยาศาสตร์นั้นคิดไปเองกับผมก็คิดไปเองแล้วก็นึกไปนึกมาแล้วก็มาเขียนให้ซุมเจ้าคันว่าตัวเดียวมันก็ก็สิเป็นตาย้านโพดเป็นตาย้านคือเป็นอย่างมันสิบ่ถือกผมก็ไม่ใช่ผู้วิเศษทุกคนผมก็ไม่ใช่ผู้วิเศษผมเป็นเอ่อเป็นสะพานบุญผมเป็นแค่สะพานบุญให้ทุกคนเหยียบย่ำข้ามไปพูดดิกันนี่ล่ะก็มีเลขข้างเทิงสี่โตข้างใต้สี่โตก็สิประมาณนี้ล่ะก็ปอแกแปดโผล่ออกมาก็ปอแกแปดกะผมก็คำนวณแล้วว่าคันถือก็คุ้ม <laughs> เออเข้าใจบ่คันถือกะคุ้มคันถือกะคุ้มก็เลยว่าจังซี่ล่ะก็งวดนี้งวดนี้สิเอาแนวทางอยู่บ่ล่ะพี่น้องห้าหกหกห้าชอบมากเล่นตัวเดียวเลยใช่ไหม แล้วงวดนี้จะเอาแนวทางไหมอ่ะ งวดวันที่สิบหกเนี่ย เอาบ่พี่น้อง แต่ผมบอกเลยว่า งวดนี้ผม ตื่นเต้นมากนะครับ ตื่นเต้นมากเพราะว่า มันเป็นงวดที่คนใช้เงินเยอะ ในเดือนที่ผ่านมาในเดือนเมษา คนใช้เงินเยอะ แล้วก็คาดหวังว่าจะถูกหวยนะครับ ก็คาดคาดหวังว่าจะถูกหวย ก็เลยแบบกดดัน ก็เลยกดดัน ยานมันบวเขาพี่น้อง กดดันยานมันบวเขา แต่ก็ดีใจ แต่ก็ดีใจ เพราะว่า เอฟ ซี ผมส่วนใหญ่คนที่ซื้อแนวทาง ใครที่แบบว่า ใครที่ ใครที่ติดตามผมนานๆเวลาเขาซื้อลอตเตอรี่ซื้ออะไรเงี้ยเขาจะ เขาจะซื้อเป็นอยู่แล้ว ถ้ามัน ถ้าเกิดว่ามันออกในใบอันนั้นน่ะ โจกโลกฟ้าอันนั้นน่ะ ยังไงก็ถูกนะครับ ก็ยินดีด้วยกับคนที่ถูกนะครับ งวดนี้เป็นยังไงบ้างทุกคน งวดวันที่สิบหกเนี่ย คือพอมันออกงวดเว้นงวด แนวทางผมเข้างวดเว้นงวด ผมก็เลยมีความรู้สึกว่า เอ๊ะ งวดนี้ให้แนวทางดีไหม หรือว่าบ่ให้
อ๋อไม่ดู
เอาบ่พี่น้อง ให้ผมให้แนวทางไหม ถ้าผมให้แนวทางพิมพ์เลขหกห้าให้หน่อยครับ พิมพ์เลขหกห้ามา ถ้างวดนี้ อยากให้ผมให้เหมือนเดิม แต่ว่าทุกคนก็ต้องเบาๆหน่อยนะ ต้องเบาๆ
วันนี้ต้องเบาๆ
จะจัดเต็มตลอด
ให้ผมให้แบบ แบบเต็มใบให้ผมให้สามวัน หรือว่าก่อน ก่อนหวยออกวันหนึ่งแบบเมื่อวาน เอาแบบเมื่อวานไหม แบบว่า ก็ดีนะ ให้แบบเมื่อวานก็ดี ให้เลยเหรอ เอากับปากกาขึ้นมาก่อน จะได้ซื้อลอตเตอรี่ค่ะ ได้เลย งวดวันที่สิบหก เอ่อ สิบหกพฤษภานะครับ พร้อมยังพี่น้อง พร้อมหรือยังครับ สาธุเด้อ ขอให้เป็นเลขในใจ ใครมีเลขในใจเลขไหนบ้างพิมพ์มาก่อน เขียนเสร็จแล้ว เขียนเสร็จแล้ว ผู้ใดมีเลขในใจตัวใดพิมพ์มา พี่น้องมีเลขในใจตัวใดพิมพ์มา มีสองตัว ให้ไปสองตัวนะครับ ให้ไปสองตัว
จับไปตัวเดียว
เลขในใจพิมพ์มาผมเขียนแล้วแล้ว งวดวันที่สิบหก สิบหกพฤษภานะครับ
เลย
งวดนี้ผมจะไลฟ์สดแนวทางเต็มใบวันที่สิบสามเวลาสองทุ่มนะครับ เจอกัน แคปเลยครับ
ห้องที่สี่ เราต้องเข้า เป็นเลขล่าง เลขต่าง
แคปเลยทุกคน พรุ่งนี้ไปซื้อลอตเตอรี่กัน
ไม่น่าเลยแต่ว่าวิ่ง
พรุ่งนี้ไปซื้อลอตเตอรี่กัน
อืม
อาจารย์คือหายไวแท้ ปกตินะ ปกติผมให้ไวแบบนี้เป็นปกติแล้ว ถ้าผมไม่ให้วันหวยออกเลย ผมก็จะไปให้ถัดหวยออกวันหนึ่ง
ไอ้
ไปอันนั้นเลย อันนั้นเลยเมื่อกี้นี้ดี
กรีดชอบมากติดแปด เลขคืออย่างนี้ เลขแปดมันเต็มหน้าผมเลย แคปหรือยัง เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง งวดเนี้ยติดเลขแปดไว้เลย งวดนี้ติดเลขแปดไว้เลย นะครับ ทุกคน ติดไว้เลย ทำไมต้องติดแปด เป็นอย่างจะต้องติดแปดพี่น้อง มันมีที่มา แต่ผมขออนุญาตอุบที่มาไว้ก่อน เอาไว้เล่าไลฟ์สดหน้า เดี๋ยวไลฟ์สดหน้าสิบ่มีแนวเว้า เดี๋ยวไลฟ์ เดี๋ยวไลฟ์สดหน้าผมสิบ่มีพื้นเว้า ขออนุญาตอุบไว้ก่อน สำหรับที่มา เลขแปด วันพรุ่งนี้ลอตเตอรี่เปิดขาย จับเอาเลย จะจับเลขไหนมาใส่เลขแปด จับเลย